Money Podcast วางแผนการเงินอย่างมั่นคง เรียนรู้การลดความเสี่ยง สร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน บริหารเงินให้งอกเงย วางแผนอนาคตอย่างชาญฉลาด Money Podcast เพราะทุกการลงทุนเริ่มต้นที่การบริหารความเสี่ยง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Money Podcast ครับ Podcast ที่จะพาคุณไปเข้าใจเรื่องการเงินแบบง่ายๆ แล้วก็ฟังแล้วก็สนุกสนุกเพลิดเพลินครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันหญิงไก่นะคะ วันนี้เรามาพร้อมกับหัวข้อที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะคะ แต่สำคัญที่สุดค่ะ
ใช่แล้วครับนั่นก็คือเตรียมความพร้อมส่งต่อมรดกที่คุ้มค่าที่สุดนั่นเองครับ
อืม เอาล่ะค่ะ คืออย่าเพิ่งคิดไปไกลตัวนะคะ เพราะว่า เอ่อ บางคนบอกว่า เอ่อ จะมีทรัพย์สินมากหรือว่าน้อยแค่ไหน คืออันเนี้ยเราไม่ ไม่ได้ซีเรียสนะ แต่เราควรที่จะต้องจัดการมันให้ดี
ใช่
เพื่อคนที่เรารักค่ะน้องมิก เพราะว่าบางทีไอ้ที่ทำงานมาทุกวันเนี้ย
ใช่แล้ว อืม
จะมีมากมีน้อยอ่ะ เห็นส่วนใหญ่ก็ เอ่อ ถกเถียงกันนะ มีน้อยก็เถียงกันแย่งกัน
ใช่ถูก ใช่
มีเยอะก็แบ่งกันไม่ลงตัว
ต้องตัวโอ้โหหลายหลายเรื่องคือมันเป็นปัญหาของคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคิดว่ามรดกเนี่ยคือเรื่องของคนรวยเท่านั้นจริงหรือเปล่า
อ่า อือหือ ไม่ใช่เลยค่ะ <laughs> ตอนนี้ขนาดตัวพี่ไก่เองนะคะ ก็ไม่ได้มีเยอะนะ ก็ยังต้องมีการจัดสรรด้วยนะคะ
อืม ใช่
คือความจริงแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวกบ้านที่ดิน เงินฝาก หรือแม้แต่ของสะสมนะคะ
ครับ
คือมันมีค่าได้หมดแล้วก็เราต้องวางแผนให้ดีๆอย่างบางทีเงี้ย
ถูกต้อง ใช่
ของบางอย่างที่มันเป็นของเก็บเล็กๆน้อยๆ
อืม
แต่ในอนาคตมันมีมูลค่าอย่างเงี้ย
ใช่
ก็ถือว่าเป็นมรดกได้เหมือนกันค่ะ
ถูกต้องครับ ถ้าเราไม่ได้เตรียมไว้นะครับอาจจะทำให้เกิดปัญหาภายในครอบครัวได้ เช่นการฟ้องร้องกันแม้แต่เรื่องของทรัพย์สินที่ต้องตกไปอยู่กับคนที่เราไม่ได้ตั้งใจให้ก็เป็นไปได้นะบางที
ถูก
บางทีแบบว่าครอบครัวเราแอบเอาไปให้คนนู้นคนนี้คนนั้นไว้อะไรอย่างเงี้ยโดยที่อาจจะยังไม่ได้มีการแบบโอนย้ายหรือว่าเปลี่ยนชื่ออะไรเงี้ยก็อาจจะต้องมีปัญหากันได้
ถูก ใช่เลยค่ะ เพราะฉะนั้นคือการวางแผนมรดกนะคะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญและยังช่วยในเรื่องของการเขาเรียกว่าลดเรื่องของภาษีให้กับทายาทได้ด้วยค่ะ
ใช่ ใช่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าวิธีการเตรียมนะครับมรดกให้คุ้มค่าที่สุดเนี่ยควรจะทำยังไงนะฮะ
อ่า เริ่มง่ายๆเลยนะคะ เอาข้อแรกก่อน
ครับ
ทำบัญชีทรัพย์สิน
อ่า
ตอนนี้มีอะไร เท่าไหร่
อืม
อยู่ที่ไหน
อ่า ใช่
ถ้าจะให้ง่ายนะคะ อย่านั่งมโนนะ
อืม
ต้องเอาต้องเอามารวมๆ อะไรที่มันจับต้องได้ก็คือต้องจับมากองรวมกัน
อ่า ใช่
หรือว่าแบบนั่งเขียน checklist เลยว่าอ่าบ้านเนี่ยมีกี่หลัง
อ่า
อ่าที่ดินมีกี่ไร่กี่โฉนดมีอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรต้องมานั่งเขียนเลย
โฉนด ถูกต้อง
เขียนให้ชัดเจนนะคะ
ครับ ใช่
รถมีเท่าไหร่ซื้อหุ้นอะไรไว้ที่ไหนบ้างทำประกันไว้กับบริษัทอะไรบ้างเท่าไหร่
อ่า เอออะไรเยอะแยะที่รู้สึกว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องที่เป็นตัวเราทั้งหมดนะครับ
ใช่ที่มันมีมูลค่า
ถูกต้องที่มันเป็นทรัพย์สินเนาะ
นะคะ เนาะอันนี้ก็คือข้อที่หนึ่ง
แล้วก็ส่วน ใช่ครับส่วนที่สองก็คือการทำพินัยกรรมอันนี้ก็สำคัญมากเลยก็จะช่วยกำหนดนะครับว่าใครจะได้อะไรเพื่อจะลดปัญหาการแย่งชิงได้
อืมเพราะว่าพินัยกรรมมันก็เป็นตัวที่เขาเรียกว่ายืนยันว่ามันตรงกับเจตจำนงของเจ้าของทรัพย์นั้น
อ่า ใช่ถูกต้อง
อ่าว่า ฉันอยากให้ที่ดินโฉนดแปลงนี้จังหวัดนี้กับหลานคนนี้กับลูกคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้คือแบบว่ามันจะช่วยลดปัญหาการขัดแย้งได้ดีมากๆนะคะแล้วก็ลดความยุ่งยากทางกฎหมายด้วย
อืม ใช่ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง
อืมไม่อย่างนั้นนะคะ
อ่า
เขาเรียกว่าทายาทต้องมาต่อสู้กันแล้วก็เป็นคดีความแล้วทายาทก็ต้องเสียทรัพย์
ถูกต้อง ใช่โอ้เราแย่
เสีย จ้างทนายความอะไรวุ่นวายแล้วมันไม่ได้จบง่ายด้วย
ใช่แล้วนะครับ
อืม
แล้วก็อันที่สามเลยอันเนี้ยก็หลายคนอาจจะมองข้ามกันก็คือการใช้ประกันชีวิตเป็นเครื่องมือบางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าประกันชีวิตเนี่ยช่วยที่จะส่งต่อเงินให้กับลูกหลานได้แบบไม่มีภาษีได้ด้วยนะอันเนี้ยสำคัญที่สุด
ถูกต้องครับ อืมใช่อันนี้ก็ในเรื่องของประกันมันมันดีอย่างนะคะคือชื่อผู้รับผลประโยชน์อ่ะมันถูกระบุลงไปในกรมธรรม์เลย
ครับ อืม ถูกต้อง
แล้วคุณจะให้อัตราส่วนเท่าไหร่คุณให้ไปเลย
ถูกต้อง ใช่
แล้วก็มันก็เป็นมุมหนึ่งที่สมมตินะคนคนเงินเหลือเยอะๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
หรือว่าทรัพย์สินบางทีมันก็มีความแบ่งไม่ลงตัวกันไม่ balance อะไรอย่างเงี้ยคุณก็อาจจะต้องทำแบบเหมือนทำประกันแล้วก็แบ่งเป็นลักษณะตัวเงิน
อืม อ่า
ชดเชยกันแทนกันไปตามสัดส่วนลดหลั่นกันไปบางคนได้ที่โฉนดใหญ่
ใช่ใช่ ใช่ อ่า
อ่ะแล้วไอ้ที่โฉนดเล็กอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบมีทรัพย์สินที่เป็นเงินก้อนในในประกันให้เขาเยอะโปะแทนไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่แล้ว ถูกต้องใช่แล้วนะครับ
อันนี้คือเรื่องจริงเลยแล้วถ้าเกิดว่าใครมีธุรกิจ
อ่า
โอ้โหยิ่งต้องควรคิดเรื่องนี้เลยค่ะคือการสืบทอดกิจการเพราะว่าการสืบทอดกิจการเนี่ยถ้าเป็นกิจการที่ทำมานานแล้วแล้วเขามั่นคงแล้ว
ครับ ถูกต้อง อืม
มีรายได้ที่ดีแล้วมูลค่าของกิจการจะสูงแต่บางทีลูกหลานเข้ามาทำหรือมาบริหารต่อ
อืม ใช่ อ่า
หรือจะขายทิ้งอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ต้องแบบจัดการเลย
อ่า ให้มีความชัดเจน
ชัดเจนใช่ต้องชัดเจนสมมติว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้พี่คนโต
อืม
อ่ากิจการนี้ให้พี่คนโตเป็นผู้บริหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่เงินปันผล
อ่า
แบ่งให้น้องคนกลางและน้องคนเล็กคนละยี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่าของกำไรอะไรก็ว่าไปคือคือมันต้องชัดอะนะคะอันนี้ก็สำคัญมากสำหรับเจ้าของกิจการนะคะต้องทำพินัยกรรมสำหรับการสืบทอดกิจการไว้ให้ด้วย
อ่า อ่าถูกต้อง ก็ว่าไป ถูกต้องใช่ใช่ใช่ อืมเนาะเมื่อกี้เราสืบทอดกิจการไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการบริหารจัดการทรัพย์สินล่วงหน้าที่บางคนอาจจะไม่ได้คิดเลยนะครับว่าเอ่อบางคนเนี่ยอาจจะเลือกบริจาคให้กับมูลนิธิหรือว่าแบ่งทรัพย์สินให้กับลูกหลาน
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ก็ได้นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็ต้องให้ความสำคัญทั้งหมดนะครับ
อืม ใช่แต่ก็แอบแอบแอบกลัวนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวพอแบ่งไปหมดแล้วปุ๊บตัวเองไม่ค่อยเหลืออะไร
ว่า อ๋อ
<laughs> อาจจะไม่ค่อยมีคนดูแลหรือเปล่า
เขาเรียกว่าทำเป็นพินัยกรรมล่วงหน้าไงอ่า
อ่าซ่อนซ่อนไว้ก็ไม่ให้รู
ถ้าซ่อนไว้ก่อนยังไม่ให้รู้ใช่ใช่
้อ่าโอเคได้เลย คือบางครั้งค่ะการแบ่งทรัพย์สินที่ในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยจะช่วยลดความขัดแย้งได้ในอนาคตอย่างแน่นอน
ครับ ถูกต้อง
ค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วก็อันสุดท้ายเลยก็คือการปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือว่านักวางแผนการเงินหรือว่าทนายความก็ได้เพื่อให้แน่ใจนะครับว่าทุกอย่างเนี่ยถูกต้องแล้วก็คุ้มค่าที่สุด
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าการการทำพวกกลุ่มพินัยกรรมอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าแบบว่าแอบสะกิดสะกิดหรือว่าแอบแบบคุยนะคะ หรือเกริ่นเกริ่นกับทายาทที่เราจะมอบให้เนี่ย
ครับ
เอ่อแบบเขาเรียกว่าเหมือนอ่าพูดลอยๆ เช่นแบบว่าเออเนี่ยถ้าเกิดป้าจะยกกิจการน่ะให้หนูดูแลหนูเอาไหมอะไรอย่างงี้ลองลองเหมือนถามว่าวันหนึ่งป้าไม่อยู่เงี้ย
อ่า อืม อืม
ดูเพราะบางคนนะเราอยากให้
อืม
แต่ลูกหลานแบบไม่เอาเขาก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้เขาไม่ได้อยากทำอาชีพที่เราสร้างไว้
ไม่เอา ใช่ ใช่
และดีไม่ดีคือแทนที่มันจะมีมูลค่าเพิ่มบางทีลูกหลานมาปุ๊บขายกิจการทิ้งคุณก็อาจจะเสียเสียความรู้สึกได้นะคะเพราะฉะนั้นคืออันนี้ก็คือลองปรึกษาเนาะอย่างที่น้องมิกบอกก็เรื่องของทนายความหรือว่านักวางแผนการเงินนะคะว่าเราจะเริ่มเตรียมตัวง่ายๆอย่างไรนะคะ
อืม ใช่ใช่ถูกต้อง ใช่ครับ ครับ
สรุปกันค่ะว่าการวางแผนมรดกนะคะไม่ใช่เรื่องไกลตัวทำตั้งแต่วันนี้นะคะเพื่ออนาคตที่ราบรื่นของคนที่เรารักและก็นะคะแนะนำอาจจะต้องอัปเดตเรื่อยๆ
ถูก
ทุกปีเช่นปีนี้อ่ะเกิดเรามีชีวิตอยู่แต่เราเกิดอยากขายที่ไปลงทุนอาที่อันนั้นจะไม่มีแล้วอ่ะมันก็ต้องมีการปรับสัดส่วนอะไรใหม่อย่างนี้นะคะหรือว่าแบบ
ใช่ อ่าใช่ ใช่ ถูกต้อง
เคยอยากให้ลูกคนนี้
อืม
โอ้แต่ลูกคนนี้แบบกิจการเขาดีอาชีพเขามั่นคงรายได้เขาดีมากๆอ่ะเราอาจจะหมดห่วงเขาอาจจะลดสัดส่วนลงหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม ใช่ ก็เรียกว่าดูดูตามภาระหรือว่าดูตามสถานการณ์ตรงหน้าแล้วกัน่
ใช
ลูกหลานพฤติกรรมเป็นยังไง
อ่าพฤติกรรมใช
อ่าทุกอ่ย่างมันก็ต้องดูทั้งหมดใช่
โอ้นี่สำคัญปีต่อปีก็ค่อยๆปรับ
ใช่แล้วปรับจริงๆการทำวางวางแผนนะมันสามารถปรับได้ไม่ตายตัวนะ
นะคะ ใช่ควรปรับ
การ ใช่
เรื่อย
ประกันชีวิตก็สามารถปรับผู้รับผลประโยชน์ได้ถ้าเราไม่ได้ให้เขาไปยืนยันนะเนาะไม่ได้ยืนยันว่าเป็นผู้รับผลประโยชน์โดยแบบที่แท้จริงหรือว่าคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะก็สามารถปรับได้เหมือนกัน
ๆค่ะ อืม อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับจะชอบเรื่องของอ่าเรื่องที่เราพูดกันอยู่เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คนที่เราอยากจะฟังนะหมายความว่าเอ๊ะสมมติคุณพ่อคุณแม่ฟังอยู่เอ้ยอยากเอาเรื่องนี้ไปพูดบ้างจังแต่ไม่กล้าพูดเอาเนี้ยส่งไปให้ลูกหลานฟังหน่อยว่าเออเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้เหมือนกัน
อืม อ่า อ่า นะคะ
เนาะ ครับผมแล้วก็ฝากติดตามกับ Money Podcast ของเราด้วยในตอนหน้านะครับว่าเราจะเป็นเรื่องราวของอะไร
ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะในพอดแคสต์ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ Money Podcast วางแผนการเงินอย่างมั่นคง เรียนรู้การลดความเสี่ยง สร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืน บริหารเงินให้งอกเงย วางแผนอนาคตอย่างชาญฉลาด Money Podcast เพราะทุกการลงทุนเริ่มต้นที่การบริหารความเสี่ยง